สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูในส่วนของการแตกตัวของเบสอ่อน ถ้าใครดูการแตกตัวของกรดอ่อนมาแล้ว เรื่องนี้คือคือคือกันเลยนะ คือไม่คือคือภาษาอะไรก่อน คล้ายๆกันนะคะ คอนเซปต์เดียวกัน แต่ว่าแค่เปลี่ยนจากกรดเป็นเบสแค่นั้นเองนะ เริ่มค่ะ เบสอ่อนละลายน้ำแตกตัวเป็นไอออนไม่ได้ทั้งหมด กรดแก่เบสแก่แตกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เหลือสารตั้งต้น กรดอ่อนเบสอ่อนละลายน้ำแตกตัวได้บางส่วนยังคงเหลือสารตั้งต้นอยู่นะคะ เช่นแอมโมเนีย แอมโมเนียละลายน้ำจะมีแอมโมเนียมไอออนเกิดขึ้น ไฮดรอกไซด์ไอออนเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวแอมโมเนียเดิมเนี่ยยังคงมีเหลืออยู่ ดังนั้นค่าคงที่การแตกตัวของเบสเราเรียกว่าค่า เค บี นะคะ พิจารณาได้ดังนี้จากสมการการแตกตัวของแอมโมเนียนะคะ ก็จะเป็นแอมโมเนียมไอออนไฮดรอกไซด์ไอออน ส่วนด้วยแอมโมเนียนะคะ น้ำไม่คิดเหมือนเดิม เหมือนกันนะคะกับกรดอ่อนค่า เค บี เนี่ยเปรียบเทียบความแรง ค่า เค บี มากแปลว่าถ้าค่า เค บี มากแปลว่าตรงเนี้ยต้องเยอะถูกต้องไหมผลิตภัณฑ์เยอะ แสดงว่าจะเป็นเบสที่แรงกว่า เบสที่แรงกว่าแปลว่าเบสที่แตกตัวได้มากกว่า แต่ถ้ากรดแก่ก็คือกรดที่แตกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบสแก่ก็คือเบสที่แตกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นเบสอ่อนที่มีค่า K เยอะๆ คือเป็นเบสอ่อนที่สามารถแตกตัวได้เยอะนั่นเองนะคะ ค่าคงที่การแตกตัวของสารแต่ละชนิดก็จะมีมาให้นี่นะ ค่า เค บี นะคะ ก็จะเทียบกันนะ ไม่ต้องจำตรงนี้ก็เป็นค่าที่สามารถเปิด search หาได้นะคะ นอกจากค่า เค บี เหมือนกัน เราก็จะใช้ร้อยละการแตกตัวในการคำนวณความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ในเบสอ่อนได้นะคะ ตัวอย่างเช่น สารละลายแอมโมเนีย ศูนย์จุดสอง โมลต่อลิตร มีร้อยละการแตกตัวเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ ขั้นแรกเราก็จะต้องหาก่อนว่าความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ในแอมโมเนียตัวนี้เท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง โมลาร์จากสมการ คิดแบบสมดุลเลยค่ะ เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดสอง แตกตัวไป x ตรงนี้เกิด x เกิด x สมการอย่าลืมดุลเช็คให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสอง ลบ x เกิด x เกิด x ค่า k นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้คูณกันหารด้วยตัวนี้นะ โดยที่เขาบอกมา เขาบอกค่า k มาไหม เขา เขาได้บอกค่า k มาปะ เขาไม่ได้บอกค่า k มานะเรียนไปเปิดตาราง แอมโมเนียมีค่า k คือ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า ตัวนี้ก็ได้มาแล้วค่า k หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า บางบางคนบอกว่า อ้าว ถ้าค่า k มันเปิดได้แล้วเราจะหาค่า k ในกรณีไหน กรณีที่เป็นสารที่เราไม่รู้จัก กรณีที่เป็นสารสมมุติ หรือเป็นกรณีที่เขาต้องการให้เราหา เป็นตัวที่เขาไม่มีค่าอ้างอิงมาให้นะคะ อันนี้เป็นตัว x นะคะ เป็นตัวแปรคือ x x แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง ลบ x ทีนี้นักเรียนดูเช็คนะคะ ค่า k คือประมาณ สิบ ยกกำลังลบห้า แต่ความเข้มข้นอ่ะมันคือ ศูนย์จุดสอง ความเข้มข้นมันคือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง กับ กับเอ่อสิบยกกำลังลบห้าเนี่ยห่างกันมากกว่า หนึ่งพัน นะคะมีมีค่าความแตกต่างมากกว่า หนึ่งพัน ดังนั้น ศูนย์จุดสอง ลบ x ศูนย์จุดสอง ลบ x สามารถประมาณใช้แค่ ศูนย์จุดสอง ได้ นะคะ x กำลังสองตรงนี้ก็จะได้มาเป็น สามจุดหก ก็คือย้ายย้ายตัวนี้ขึ้นไปย้าย ศูนย์จุดสอง เนาะเราประมาณเราตัด x ออกได้เพราะว่าความเข้มข้นกับค่า k มันต่างกันมาก เกิน หนึ่งพัน นะก็ย้ายขึ้นไปคูณ x ก็เหลือ หนึ่งจุดเก้า คูณ สิบยกกำลังลบสาม ดังนั้นพอ x ได้ หนึ่งจุดเก้า คูณ สิบยกกำลังลบสามแปลว่าตรงนี้ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า คูณ สิบยกกำลังลบสาม ทั้งคู่ ต่อไปคำนวณร้อยละการแตกตัว เริ่มต้นนะคะแอมโมเนียมีความเข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลาร์แตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนมาที่เพิ่งคิดเมื่อกี้คือ หนึ่งจุดเก้า คูณ สิบยกกำลังลบสามคำนวณร้อยละคือคำนวณเอาค่าที่มันแตกตัวหาความเข้มข้นเริ่มต้นคูณหนึ่งร้อยก็จะได้ร้อยละการแตกตัวมาเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะ จบแค่นี้เอง หาร้อยละการแตกตัวเราต้องรู้ก่อนว่ามันแตกตัวมาเท่าไหร่แล้วก็เอาไปส่วนกับความเข้มข้นเริ่มต้นคูณหนึ่งร้อยแต่ว่ากว่าที่จะหาตัวนี้ได้ก็จะต้องเทียบจากค่า k ค่า k รู้อยู่แล้วนะคะก็เอามาหาตัวแปรตัวนี้นะคะ ต่อไป ค่าคงที่การแตกตัวของกรดเบสเนี่ยเป็นค่าเฉพาะนะคะไม่ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นเป็นค่าเฉพาะตัวนั่นแหละไม่ขึ้นกับความเข้มข้นเอามาเปรียบเทียบความแรงของกรดเบสได้ แต่ถ้าเป็นร้อยละการแตกตัวเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงตามความเข้มข้น นะคะให้นักเรียนลองคิดตรงนี้ครูขออนุญาตข้ามแต่ว่าถ้าใครขยันนะลองคิดนะเขาให้คิดอะไรเขาให้คำนวณเปรียบเทียบร้อยละการแตกตัว หาร้อยละการแตกตัวของสารแต่ละความเข้มข้นแล้วก็เอามาพอตกราฟ นะคะ ครูจะสรุปให้ตรงนี้ถ้านักเรียนลองคำนวณนะ ถ้านักเรียนลองคำนวณนักเรียนจะได้ เอ่อความร้อยละการแตกตัว ยังไงบ้าง ร้อยละการแตกตัวของเบส มีแนวโน้มเหมือนกันกับเหมือนกันกับกรดหมายความว่า ถ้าถ้าความเข้มข้นมากขึ้นการแตกตัวมันจะน้อยลงฟีลเหมือน ความเข้มข้นมากเหมือนแบบน้ำเชื่อมน้ำหนืดหนืดเหนียวเหนียวแบบนี้ค่ะสารมันก็จะแตกตัวยากแต่ถ้าสารละลายเจือจางใสๆสารมันก็จะแตกตัวได้ง่ายกว่า นะคะถ้าถ้าใครคำนวณแล้วมันก็จะได้ แนวโน้มแบบนี้นะคะเนี่ย จากกิจกรรมเขาจะสรุปว่าร้อยละการแตกตัวสัมพันธ์กับค่าคงที่การแตกตัวและความเข้มข้นโดย ค่าคงที่การแตกตัวมากร้อยละการแตกตัวก็จะมาก ค่าคงที่การแตกตัวคือค่า K ค่า K มาก ค่า K มากก็แตกตัวมากก็ถูกแล้วเพราะถ้าค่า K มากค่า K มาจากผลิตภัณฑ์หารสารตั้งต้น ค่า K มากคือสารคือผลิตภัณฑ์มาก ผลิตภัณฑ์มากแปลว่าอะไรแปลว่าการแตกตัวมาก แต่ถ้าความเข้มข้นมากขึ้น ความเข้มข้นมากขึ้น การแตกตัวจะลดลงนะคะ ตรงนี้ครูให้จำเป็นเป็นแบบเป็นเซนส์อะถ้าความเข้มข้นมากขึ้น หมายถึงเหนียวเหนียวหนืดหนืดมันก็จะแตกตัวได้ยาก มันก็จะแตกตัวได้น้อยลง แต่ทางนี้ทางนั้นทั้งหมดที่สรุปมาจากการคำนวณนะคะ โอเคไหมสีเหลืองมัน make sense อยู่แล้วนะ ค่า K มากแปลว่ามีร้อยละการแตกตัวมาก เพราะว่ามันแตกตัวได้เยอะไง นะคะ แต่ถ้าความเข้มข้นอย่างเงี้ย ความเข้มข้นมากมันก็จะแตกตัวได้น้อยลง มันหนืดๆอ่ะ ให้นึกอย่างเงี้ย มันหนืดๆนะคะ โอเค มาเช็คข้อสุดท้ายตรวจสอบความเข้าใจนะคะ มาเช็คกัน เขาบอกว่าสารละลาย เอช เอ ศูนย์จุดสอง โมลต่อลิตร แตกตัวได้ร้อยละสิบ กรด เอช บี ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลต่อลิตร แตกตัวได้ร้อยละยี่สิบ เขาบอกว่า เอช บี เป็นกรดที่แรงกว่า เอช เอ ใช่ไหม อืม ครูขยายมาอยู่ตรงนี้ นะคะ อันดับแรก เราอยากรู้ว่า เป็นกรดที่แรงกว่าใช่ไหม การเทียบ ความเข้ม อืม การเทียบกรดอะค่ะ การเทียบความแรงเนี่ย เนื่องจากความเข้มข้นมันไม่เท่ากัน พอมันความเข้มข้นไม่เท่ากันปุ๊บ มันก็เลยต้องพิจารณาจากค่า K นะคะ เนี่ย ความเข้มข้นมันไม่เท่ากัน ถูกไหม ความเข้มข้นไม่เท่ากัน มันจะพิจารณา มันจะพิจารณาการแตกตัวไม่ได้ เพราะมันจะแตกตัวไม่เท่ากันอยู่แล้ว มันจะพิจารณาจากความ มันจะพิจารณาความแรงของกรดจากการแตกตัวไม่ได้ เพราะความเข้มข้นต่างกัน การแตกตัวก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นถ้าพิจารณาความแรงกรณีที่ความเข้มข้นไม่เท่ากัน ให้พิจารณาจากค่า K นะคะ คำนวณจากค่า K อันแรกก็คือคำนวณหาค่า เค เอ ของกรด เอช เอ ก่อน เค เอ ของกรด เอช เอ นะคะ โดยกรด เอช เอ ก็จะมี สมการคือ เอช เอ บวกน้ำ ได้มาเป็น A ลบกับไฮโดรเนียมไอออน โอเคไหมนะคะ เราถ้าเป็นเริ่มต้นเป็นไปสมดุลตรงนี้ก็จะแตกตัวมาเป็น x ตัวนี้มาเป็น x ครูไม่เขียนตารางแล้วนะ ดังนั้นร้อยละการแตกตัว เปอร์เซ็นต์การแตกตัวนะคะ ก็จะเป็นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ที่มันแตกตัวออกมา หารด้วยความเข้มข้นของกรดเริ่มต้นคือ เอช เอ คูณหนึ่งร้อย ซึ่งเขาบอกว่ามันแตกตัวได้ร้อยละสิบเนาะ เปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นสิบ ตัวไฮโดรเนียมไอออนนะคะคือ x เพราะว่าเราสมมุติให้มันแตกตัวไปเป็น x ความเข้มข้นของ ความเข้มข้นของกรดเริ่มต้นคือ ศูนย์จุดสอง คูณหนึ่งร้อย แสดงว่า x ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ดังนั้นหมายความว่ากรด เอช เอ อะค่ะ แตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออน ให้ให้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน แล้วก็ตัว A ไอออน อย่างละ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลต่อลิตร อันนี้คือของกรด เอช เอ นะคะ ต่อไป ยังไม่จบ เราจะหาค่า K ถูกปะ ต่อไปหาค่า K ค่ะ หาค่า K ของกรด เอช เอ K A เท่ากับ ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมกับความเข้มข้นของ A ซึ่งเท่าไหร่ ซึ่งนี่ไง ศูนย์จุดศูนย์สอง ครูไม่เขียนตารางเริ่มต้นเปลี่ยนไปสมดุลได้ไหม ตรงนี้ก็คือมันแตกตัวมา ศูนย์จุดศูนย์สอง ไม่เขียนนักเรียนจะงงแน่เลย อืม ตัวนี้อ่ะ เอช เอ บวก น้ำ ได้เป็น A ลบบวกไฮโดรเนียมไอออน เริ่มต้นเปลี่ยนไปสมดุล เริ่มต้นมีอยู่ ศูนย์จุดสอง น้ำไม่เขียนนะ แตกตัวไปตรงนี้ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง จากไหน จากนี่ค่ะ จริงๆเรารู้ตรงนี้ เรารู้ตัวนี้ก่อนแล้วเราถึงไปรู้ตัวนั้น ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สอง นี่นะ เนี่ย เราก็เลยรู้ตัวนี้ไปโดยปริยาย ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สอง ดังนั้นค่า K A ของ เอช เอ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง หาร เอามาลบกันเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะคะ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง อันนี้คือค่าคงที่การแตกตัวของ เอช เอ ต่อไปของ เอช บี บ้าง ค่า เค บี ใช่ป่ะ เราต้องหาค่าอะไรเนี่ย หาค่า เค เอ ของ เอช บี นะคะ อืมหาเปอร์เซ็นต์การแตกตัว เท่ากับก็จะเป็นตัวที่มันแตกออกมา ครูไม่เขียนสมการได้ไหมอ่ะ เขียนไป เป็นแบบนี้ตลอดกลัวนักเรียนงง แตกตัวออกมาได้เป็น B ค่าคงที่การแตกตัวคือตัวนี้ เปอร์เซ็นต์การแตกตัวคือแตกตัวออกมาได้เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์เท่ากับไฮโดรเนียมไอออน หารความเข้มข้นของ เอช บี คูณหนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์การแตกตัวโจทย์ให้มาเป็น ยี่สิบ นะคะ ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมให้เป็น Y แล้วกันนะ ให้เป็น Y ความเข้มข้นของกรด เอช บี คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณหนึ่งร้อย Y ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ แสดงว่า แสดงว่าทั้ง B แล้วก็ไฮโดรเนียมไอออนเนี่ย แตกตัวออกมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ อ่ะ จากอันเดิม เอช บี บวกน้ำ ได้มาเป็น B ลบบวกไฮโดรเนียมไอออน เริ่มต้นเปลี่ยนไปสมดุล เริ่มต้นมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง แตกตัวออกไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ เนาะ ศูนย์ จุด อ่ะ บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ อันนี้ก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ตัวนี้ก็จะเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก นะคะ ก็จะได้ค่า เค เอ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ หาร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก นะคะ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ดังนั้นค่าคงที่การแตกตัวของแต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากัน ในโจทย์เขาถามว่า เอ่อ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ค่าคงที่การแตกตัวแสดงว่าค่าคงที่การแตกตัวของ เอช เอ เนี่ยมากกว่า เอช บี ดังนั้น เอช เอ เป็นกรดที่แรงกว่า เอช บี นะคะ สรุป final ก็คือ เอช เอ แรงกว่า เอช บี เพราะมีค่า K มากกว่า โอเคไหม ถ้าสมมุติว่าเปอร์ ถ้าสมมติว่าความเข้มข้นมันเท่ากันน่ะ มันเทียบจากเปอร์เซ็นต์ได้เลย เพราะความเข้มข้นเท่ากันเปอร์เซ็นต์แตกตัวมันบอกความแรงในการแตกตัวอยู่แล้ว แต่บังเอิญความเข้มข้นมันไม่เท่ากัน เราก็เลยต้องมาหาจากค่า K ซึ่งการหาจากค่า K ก็คือเขาให้ร้อยละมาใช่ไหม ก็จะได้ความเข้มข้นของเนื้อสารที่แตกตัว แล้วก็เอามาเทียบหาค่า K ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีสูตรจ้า ใครใครอยากรอเรียนสูตรลองคอมเมนต์มา อยากเรียนสูตร อยากเรียนสูตร เดี๋ยวครูอาจจะทำคลิปแยกเป็นคลิปกรดเบสที่เป็นการใช้สูตรคำนวณเท่านั้นนะ ลองดูแต่อันนี้นั่นแหละอ้างอิงสสวทก็ขออธิบายตามนี้ก็ตามนี้ไปก่อนนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย